เราจะมาทำสังขยาฟักทองกันนะคะ นี่ฟักทองที่เพื่อนเอามาให้นะคะ เอามาฝากจากสุพรรณ
ขั้นตอนแรก ตอกไข่ใส่แก้วก่อน สามฟอง
ทำไมต้องใส่แก้วอ่ะ
แล้วก็ตอกไข่ใช่ไหมเราก็จะเอาปริมาณกะทิเท่ากับไข่
อ๋อ
ถ้าเกิดเราใส่กระมังเราจะกะไม่ถูก
เขาต้องแยกไข่ไหม
อืม ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องแยกไข่ อันนี้เราใช้ไข่เป็ดมาเลย
นี่ถุงมือ
ใช้ห้าฟองเลยดีกว่าเผื่อไม่พอ
อืม จะได้เจ้มจน
เฮ้ยกลัวมันใส่ฟักทองไม่พอเลย
เพราะท้องใหญ่อยู่นะ อันนี้
พอ
อันเนี้ยนะ
สี่ฟองพอ นี่
อืม
อืมใส่กะทิ
ลืมเขย่าก่อนก่อนดื่ม
เนาะมันใช่นมที่ไหนล่ะ อ่ะเราใส่ลงมา พอ
ทำไมเหลือๆอีกหน่อยเดียวเองอะ
ไม่ได้เดี๋ยวมันมันไม่เดี๋ยวมันไม่เสมอสูตร
เอาให้หมดขวดเลย
แล้วก็เอาใบเตยใส่ลงไปโหใหญ่จังพี่ ขยำ ขยำไข่อ่ะใช้มือขยำ ไม่ใช่ เราก็ใส่เกลือป่นนิดหน่อย เดี๋ยวเราให้มันแหลกก่อนแล้วค่อยใส่น้ำตาลไปยิบ ขยำให้ให้แบบให้มันเข้ากันเลยอะ
มันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยถุงมือเนี่ย
ขยำไปเรื่อยๆดูก่อนมันจะเข้ากันนะมันไข่แดง
รับรองว่าเค็มแน่นอน
ไปนี่ก่อน มาใส่น้ำตาลลงไป นี่ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็เลยใช้น้ำตาลปี๊บ เป็นก้อน
ไม่ให้พออีกเหรอ
ยัง
พอยังอ่ะไอเนี้ย
อ๋อคิดว่าน้ำตาลนี่คนน้ำตาลมันแหลกยังอ่ะ
ยังยังมันเริ่มแตกไปหมดแล้ว เนี่ย มันไม่เป็นมัดแล้วอ่ะ
อะไรไม่เป็นไรขยำเลย
เออลืมล้างมือ
ตลกเลย
หยอกหน้า ทำอะไรครับเนี่ย คุณทำอะไรครับ
ผมกำลังทำให้น้ำตาลมันเล็กอยู่ ยังไม่หวานเลยน่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าจะเค็มหรือจะหวานนะคะ ไม่รู้จะเค็มนำหรือจะหวานนำ
ต้องมันมัน ขยำขยำ นี่ โอเค มาละ เดี๋ยวเอาไปเตยออก แล้วก็กรอง เข้ากรองให้มันเนียน
ทิ้งเลยปะ
ทิ้งเลย อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาเดี๋ยวเราอันนี้เราเอามากรองให้เนื้อ ตัวสังขยามันละเอียดนะคะเนียนๆหน่อย
น้ำเดือดแล้วนะ ได้ได้กลิ่นไอละ เดี๋ยวเรา แล้วทำแล้วทำอะไรต่อ
แล้วก็เอาใส่ไปในฟักทอง แล้วเราก็เอาอันนี้ใส่ไปในฟักทองเลยนะคะ นี่ ช่วย อืม
แล้วเราก็จะปิดใช่ไหม ไม่ปิดเหรอ
ไม่ต้องปิดเพราะเดี๋ยวมันฟู
อืม
เดี๋ยวรอน้ำเดือดกว่านี้ มา
อันนี้ก็จะใส่อีกลูกนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
มาลุ้นกันว่ามันจะสุกไหม เนื้อสังขยาจะสุกไหมแต่ฟักทองยังไงสุกแน่นอน
พอดีเลย
อืมพอดี
ก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วค่อยใส่ฟักทอง เดี๋ยวเราจะนึ่งเลยนะคะ
ชามมันใหญ่ไป เดี๋ยว
นี่
เอาใส่ดิ
เอา
โอ้โหไม่ได้จับให้
คิดว่าไม่ใช้
เอาอันนี้มาหนึ่งละ อันนี้คือฝามัน
ปิดไหมอะ
เอาหนึ่งไว้ข้างหลัง
แล้วเราจะตักได้ไหมให้มันเละไม่ไม่ไม่ไว้ข้างๆหรอ ไม่คน
เนี่ยเดี๋ยวเรา
อ่า
เบาไฟกันกลาง โอเค นี่เราเอาผิดหม้อผิดฝา
อันนี้อันนี้อันนี้
โอ้เดี๋ยวรอ
แล้วก็นึ่งประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะสุกไหม ป่ะอันนี้ก็ สังขยาฟักทองสุกแล้วนะคะ
นี่ประสบความสำเร็จ
นี่ เหมือนเราจะหิวอะ ผ่ากันแล้วนะผ่าแบงแล้วเตรียมผ่าแบงแล้วเดี๋ยวมาดูอีกลูกนึงอยู่ในหม้อ นี่แถมแถมแถม เหมือนไข่ตุ๋นมาเดี๋ยวเราแบ่งชิมกันนะคะ ให้ช่างป้อนช่างดิ
ร้อนนะดิ อันนี้ไว้ให้ ไม่กินอันนี้
ป้อนเลยป้อนได้
กินให้หน่อย กินให้หมดดิ
ร้อน
อร่อยไหม ไม่อร่อยกรอบ
ไม่เคยกินอะไรอร่อยแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย
โอเคดีมากเขาบอกอร่อย โอเค
ป่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปกินกัน